ดูก่อน ถ้าได้ไป วันนี้เป็นวันหยุดนะ เผ็ด อืมไม่ไหวแล้ว เผ็ด โอเคค่ะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว เผ็ด อุ้ยขอชิม ขอชิมผลไม้ อืม ลูกพับ แชร์ก็บางที เราคิดซะว่าเขาก็อยากให้เราสบายเนาะแต่บางทีเราก็อยากแบบ แต่แกบอกว่า ออกไปเอาอากาศ ซะ กลับมาถึงบ้านทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่มาจ้ากินด้วยกัน ดูค่ะดูตีนไก่ ลุงกินไปแล้ว ลุงกิน สเต็กเนื้อบด มันฝรั่ง ส่วนเราขาดไม่ได้ก็คือ อาหารอีสานจ้า พี่น้องขนมจีนตีนไก่มากินด้วยกัน นี่ เสร็จแล้วผักเราก็มี มะระอู้ผักเยอะมาก นี่ค่ะ ดู มะเขือลูกละ สิบบาท มะเขือลูกละสิบบาท แต่เราก็ต้องกินไปไปกินด้วยกัน นี่ค่ะ ผลไม้ดูค่ะ เราแวะซื้อลูกพลับ ลูกพลับเยอะมาก หนึ่งสองสามสี่หกลูกห้าสิบบาท ถูกค่ะ ที่นี่ ไม่แพง ส้มเขียวหวาน ถุงละห้าสิบเน็ตละห้าสิบถูก ผลไม้ถูกไปไปกินด้วยกัน เมนูเที่ยง น้ำยา ตีนไก่ปลากระป๋อง หมูย่าง หมูสามชั้น ผักเราก็มีดูค่ะ ผลไม้ ลูกพลับ ส้ม นี่ผักเราก็มีนี่ค่ะ สารพัดผักมาจ้ามากินด้วยกัน อาหารเที่ยง เปิ้ลยังเหลืออยู่เลย มีเยอะมาก บ้านสวนเนาะค่ะเนาะ แดดลม เขาเรียกผักอะไรไม่รู้เนี่ย มันผักกาดบ้านเราเลย บ้านน้าห้องอย่างผักกาดหินเนาะ อันเดียวกันเลยค่ะ กิบปีนี้กลับไปอ่า คริสต์มาสที่เมืองไทยเนาะ ปีที่แล้วลุงไปคนเดียว ปีที่แล้วลุงไปก่อน เดือนหนึ่ง ปีนี้ลุงไม่ไป ปีนี้เราไปพร้อมกัน แกบอกว่าแกเหงา ปล่อยให้แกไปคนเดียวแกไม่ไปแกเหงาแกบอก ไม่มีคนด่าแก กลับไปเที่ยว หลายปีมากที่เราไม่ได้ไปคริสต์มาสเมืองไทยเนาะ ปีนี้แหละแต่พูดถึงว่า ก็ ที่ภูเก็ตเขาจะมีร้านอาหารคนเดนมาร์ก แต่เราก็ยังไม่ได้จอง ไม่รู้เราจะไปตรงไหนเนาะ ยังไม่ได้จองค่ะ เราดูก่อน หรือว่าจะไปกะตะกะตะ ร้านเก่าแก่เนาะ กินอาหารบ้านเขานั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่อาจจะหรือว่าจะทำอาหารกินกินเองที่บ้าน ส่วนมากลุงอ่ะไม่อยากไปไหนแกอยากทำอาหารกินเองที่บ้าน มาละ อืม อร่อย ไปเที่ยวนี้กะว่าจะไม่ทำอะไร ไปเที่ยวนี้กะว่าจะเที่ยวไปแต่ละจังหวัดจังหวัดเนาะ ภาคอีสาน แต่ไม่รู้ว่าจะถึงจังหวัดไหน ก็ดูกันก็ดูเอา เราอยากไปผจญภัย อยากไปดูนั่นอยากไปดูนี่เนาะ ในเมื่อได้ไปแล้วก็อยากไปเที่ยวแบบไปดู ที่แท้จริงอ่ะลุงแกเป็นคนชอบ ชอบชอบเออ เขาเรียกภาษาไทยเรียกว่าอะไร ก็อยากไปดูอะไรที่มันแปลกตาเนาะ จะพาแกไปไม่แน่อาจจะไปแวะ อาจจะไปแวะไปดูไปบุรีรัมย์เนาะ ดูก่อน ถ้าได้ไป พาแกไปดูสนามฟุตบอล คนชอบฟุตบอลเนาะ อยากพา อยากพาแกไปดูสักครั้ง อาทิตย์สุดท้าย ที่เรากลับ ยังไม่พูดก็คือยังพูดไว้ แต่ไม่รู้ว่า มันจะเป็นแบบไหนเนาะ พูดไว้ก่อน ระวังไว้มาก คาดไว้มากก็ มันก็ไม่ไม่ได้นะ รอก่อน อืมตีนไก่มันใหญ่มากเลยอ่ะ กินไม่หมด วันนี้เป็นวันหยุดนะ เผ็ด อืมไม่ไหวละ เผ็ด โอเคค่ะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว เผ็ดเผ็ด